สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับยุทธโครงการสองนะครับ วันนี้ วันนี้นะครับเป็นวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะครับ แปลงนี้นะครับเป็นแปลงเช่านะครับ ซึ่งแปลงที่ปีที่แล้วแปลงนี้ลาดวันที่หนึ่งพฤษภาครับ วันนี้เรามาจะมาทำการไล่ ไล่ใบให้แก่ก่อนที่จะสะสมพร้อมที่จะลาดนะครับ แปลงนี้วางแผนไว้ว่าจะลาดประมาณสิ้นเดือนนะครับ เนี่ยครับ ใบมันเริ่มมา แต่มันก็ยังไม่เสมอกันเท่าที่ควรนะครับ เนี่ย อันนี้ นี่ใกล้แก่นะครับ อันนี้ใกล้จะแก่ แล้วก็อันนี้กำลังจะเพสลาด นี่กำลังจะเพสลาดนะครับ แล้วก็อันนี้กำลังจะแตกยอด แตกยอดใหม่ เราจึงต้องมีวิธีการมา เรียกว่าไล่ ไล่ใบให้แก่ครับ ไล่ใบให้แก่ก่อนที่เราจะมาเตรียมการสะสมก่อนที่จะทำการราดสารนะครับ หรือว่าฉีดสาร ฉีดสารทางใบครับ เนี่ยครับ อ่า อันนี้ไม่ใช่นะครับ นี่ลิ้นจี่ครับ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาประมาณวันที่ เดี๋ยวนะวันที่ วันนี้วันที่สิบเก้าก็ประมาณยี่สิบห้าครับ ยี่สิบห้า เดี๋ยวจะมาทำการสะสมกัน เรามาดูว่าโซนเนี้ยใบจะดีขึ้นไหม จะ จะทำท่าเขียวเข้มดีขึ้นไหมครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ถ้าเป็นทั่วไปขนาดนี้เราก็จะทำการราดสารหรือฉีดสารกันแล้วนะครับนะ นะ อย่างนี้ก็ได้ครับปีที่แล้วได้ผลผลิต สิบแปด ตันนะครับ ปีนี้ผมก็ตั้งเป้าไว้ว่าน่าจะ ยี่สิบห้า ตัน ถ้าจะทำให้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันนะครับ ว่าจะได้ไหมครับ ยังไงถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับ เราจะได้มาดูกันเอ่ออัปเดตข่าวสารกัน แล้วก็จะได้ดูวิวัฒนาการครับ แปลงนี้ครับ เดี๋ยวแปลงนี้ผมจะตั้งใจทำให้สวยๆเลย เพื่อที่จะเป็นแนวทางของคนที่ยังไม่ชำนาญหรือว่ากำลังหัดทำนะครับ โปรดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ